ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผมวันนี้ช่อง JGK จากัวฟาร์มกาพามาอัปเดตราคางัวปัจจุบันนะครับ วันนี้วันที่ 17 มิถุนายน 2568 นะครับนี่ครับ งัวผู้ครับ งัวผู้อายุปีกว่านะครับลอยๆนะครับ ความสูงประมาณ 103 130 ถึง 135 ได้สบายนะไม่ต่ำกว่า 130 นะครับ อายุแก่ๆนะครับนี่ มีเขานะครับนี่เขาโผล่แล้ว นี่ แผ่นหลังครับผม ขายไปแล้วนะครับ ขาย 9,800 บาท ฟังไม่ผิดนะครับ 9,800 บาทดูครับแผงคอน้ำอ่ะ 9,800 บาท ขายไป 9,800 บาทนะครับ ดูครับ ราคาวัวนะครับ ผมซื้อมา 10,000 นะครับ <laughs> ได้ขายขาดทุนนะพี่น้องนะ นี่ดูบันท้าย บันท้ายก็ดีนะพี่น้อง คอแข้งคอขาดีทุกอย่างนะครับ นี่ ความสูงประมาณ 130ถึง135 สบายสบายนะครับ นี่ครับอ้วนดีนะครับอ้วนหนาดีนะครับ ตลาดนัดอำเภอบัวใหญ่นะขายขาดทุนพี่ ซื้อ10,000ขาย 9,800 <laughs> ขายพี่โบ ครับ เดี๋ยว จะไม่เชื่อนะครับ นี่ 9,800 บาทนะครับ นี่ 9,800 บาทนะครับนี่ตลาดนัดบัวใหญ่นะครับ ของจริงนะครับผม ราคาปัจจุบันวันที่ 17 มิถุนายนนะครับแล้วกระผมจะไปหาซื้อกับชาวบ้านยังไงพี่น้องเอ๋ย